สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหรพัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรซึ่งเป็นลูกของอาจารย์พัฒนาจะได้มาเล่าถึงภาพรวมของชาวลัคนาราศีมีน ตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2566 ค่ะ เรามาดูหน้าตาการโคจรของดวงดาวในช่วงนี้กันนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนท่านมีดาวพฤหัสบดีหมายเลข 5 เป็นดาวเกษตรเจ้าของเรือนตนุของท่านค่ะ และตอนนี้ดาวพฤหัสบดีก็สถิตอยู่ในเรือนตนุนะคะ รวมทั้งมีดาวอาทิตย์หมายเลข 1 กับดาวพุธหมายเลข 4 สถิตอยู่ร่วมกันค่ะ ราศีเมษอันเป็นเรือนกดุมภะของท่าน ตอนนี้มีดาวศุกร์หมายเลข 6 สถิตอยู่ ได้ตำแหน่งปรเกษตร และก็มีราหูหมายเลข 8 สถิตอยู่เช่นกัน ได้ตำแหน่งเทวีโชคค่ะ ราศีพฤษภเป็นเรือนสหัชชะของชาวลัคนาราศีมีน มีดาวมฤตยูหมายเลข 0 สถิตอยู่นะคะ ซึ่งก็จะอยู่ยาวไป 7 ปีค่ะ ราศีเมถุนอันเป็นเรือนพันธุของชาวลัคนาราศีมีน มีดาวอังคารหมายเลข 3 สถิตอยู่ ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ค่ะ มาดูที่ราศีตุลค่ะ ราศีตุลเป็นเรือนมรณะของท่าน มีดาวเกตสถิตอยู่นะคะ แล้วก็ในราศีกุม ซึ่งเป็นเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีมีน ตอนนี้ก็มีดาวเสาร์หมายเลข 7 สถิตอยู่ ซึ่งก็จะอยู่ยาวไป 2 ปีครึ่งค่ะ ส่วนดาวจันทร์เป็นดาวที่เดินเร็วนะคะ 2 วันครึ่งก็จะเปลี่ยนไปแต่ละราศีแต่ละราศีค่ะ
ดาวพฤหัสอยู่ณราศีมีน ท่านที่พอจะคุ้นเคยกับวิชาโหราศาสตร์ก็จะจำได้นะคะว่าดาวพฤหัสบดีอยู่ตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งเกษตร แต่ว่าในส่วนของดาวพุธนะคะ มองแวบแรกอาจจะรู้สึกว่าโอ้อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีเลย เป็นทั้งปรเกษตรด้วย เป็นทั้งตำแหน่งนิจด้วย แต่ปรากฏว่าอย่างนี้ค่ะ มันไม่ได้เป็นเช่นนั้น เนื่องจากข้อ 1 ดาวพุธอยู่กับดาวพฤหัสบดี จากที่เป็นนิจก็ได้เป็นตำแหน่งนิจฟื้นค่ะ และข้อ 2 มีหลักของครูบาอาจารย์ท่านได้กล่าวเอาไว้นะคะว่า พุธสิงห์ธนูมีน อย่าได้กลัวว่าตัวซาม นั่นก็หมายถึงว่าครูบาอาจารย์ท่านจัดให้ ตำแหน่งพิเศษเป็นการบังคับราศีค่ะ คือดาวพุธอยู่ณราศีสิงห์ ราศีธนูและราศีมีน ถึงว่าจะเป็นปรเกษตรก็ไม่ถือว่าอ่อนด้อยคุณภาพค่ะ
ชาวลัคนาราศีมีนคะ ตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 31 มีนาคม ตัวท่านมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ทั้งในเรื่องของการดูแลตัวเอง คือดูแลสุขภาพ ดูแลบุคลิกภาพ รวมทั้งถ้าหากว่ามีคอร์สเรียน มีหนังสือหนังหาอะไรที่สามารถอ่าน สามารถเติมความรู้ได้ ท่านก็ตั้งใจนะคะ เพราะว่าท่านมุ่งมั่นที่จะให้ตัวเองมีความก้าวหน้าอยู่ตลอดเวลาค่ะ และนอกจากที่จะดูแลในส่วนตัวของท่านเองแล้วนะคะ ท่านก็มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจในการทำงาน ท่านปรารถนาความก้าวหน้าในการทำงานค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีมีน ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้บ้านได้ที่ดินจากพ่อแม่จากครอบครัวนะคะ และท่านก็สามารถดูแลบ้าน ดูแลงาน ดูแลยวดยานพาหนะ ดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดี รวมทั้งมีของกินอยู่ติดบ้านเสมอค่ะ ในเรื่องของคู่ครองคนรักนะคะ โอ้ น่ารักมากเลยค่ะ ตอนนี้คู่ครองคนรักของท่านนะคะ คิดอะไรคล้ายๆกันกับท่าน ชอบอะไรคล้ายๆกันก็เลยคุยกันง่ายนะคะ คุยกันอย่างสะดวกสบายค่ะ มาถึงเรื่องของการเงินนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนที่เกิดกลางวัน คือเกิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าไปจนถึงก่อน 6 โมงเย็นนะคะ ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากความเสียหายหรือว่าจากการเสียชีวิตของผู้อื่นนะคะ แต่ก็ให้ระวังในเรื่องของพฤติกรรมการกินการอยู่ จะมีเกณฑ์ทำให้ท่านเจ็บป่วยค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีมีนที่เกิดกลางคืน คือเกิดตั้งแต่ 6 โมงเย็นไปจนถึงก่อน 6 โมงเช้า ช่วงนี้ท่านเก่งในเรื่องของการตลาดมากๆเลยค่ะ ท่านค้าขายเก่งนะคะ แล้วก็จะมีการเดินทาง มีการเข้าสังคม ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้จะนำพาผลประโยชน์มาให้ท่านอย่างดีค่ะ อย่างไรก็ตาม ชาวลัคนาราศีมีน ไม่ว่าจะเกิดกลางวันหรือว่าเกิดกลางคืนนะคะ ขอให้ระมัดระวังในเรื่องการเก็บเงินด้วยค่ะ เพราะว่ามีเกณฑ์ว่าท่านจะเก็บเงินไม่อยู่ ได้เงินมาก็ใช้หมดไปมีเท่าไหร่ใช้หมดประมาณนั้นค่ะ เรามาดูอิทธิพลของดาวจันทร์ที่ส่งผลต่อชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้นะคะ วันที่ 16 มีนาคม ท่านมีเกณฑ์ที่จะรับลูกน้องที่อายุยังน้อยๆนะคะ เข้ามาช่วยงานค่ะ รวมทั้งท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้ทำงานเกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับเยาวชน รวมทั้งทำงานในตำแหน่งที่มีการจัดตั้งขึ้นมาใหม่ค่ะ วันที่ 17 และ 18 มีนาคม ชาวลัคนาราศีมีนท่านจะได้ชื่อเสียงเพราะเด็กหรือว่าได้ประโยชน์ในกิจการที่เกี่ยวข้องกับเด็กๆนะคะวันที่ 19 และ 20 ค่ะ 2 วันนี้จะเป็นวันที่ท่านจะไม่อยากคุยไม่อยากคบค้าสมาคมกับเด็กๆหรือว่ากับคนที่อายุน้อยกว่านะคะวันที่ 21 และ 22 มีนาคม 2 วันนี้นะคะท่านจะเป็นที่พึ่งพาของบุตรหลานบริวารค่ะแล้วตัวท่านเองก็มีความสนุกสนานคือมีอารมณ์เหมือนเด็กๆนะคะวันที่ 23 และ 24 มีนาคมชาวลัคนาราศีมีนท่านชอบทานอะไรอร่อยๆค่ะแล้วก็จะมีการ แต่งตัวกระชากวัยนะคะถ้าเสื้อผ้าวัยรุ่นเนี่ยท่านจะรีบซื้อรีบหาเอามาใส่เลยทีเดียวค่ะวันที่ 25 26 27 นะคะชาวลัคนาราศีมีนท่านจะมีความสุขอยู่กับการเดินทางท่องเที่ยวค่ะแล้วก็ เป็นหัวโจกค่ะพาเด็กๆไปเที่ยวด้วยแบบนั้นนะคะ วันที่ 28 และ 29 มีนาคมบ้านของชาวลัคนาราศีมีนจะเต็มไปด้วยเด็กๆนะคะอาจจะมีการจัดงานอีเวนต์อะไรต่างๆหรือว่า มีการตกแต่งบ้านใหม่ให้เป็นมุมสำหรับเด็กๆโดยเฉพาะค่ะ และวันที่ 30-31 มีนาคมนะคะชาวลัคนาราศีมีนที่มีลูกหลานลูกหลานของท่านจะสุขภาพแข็งแรงดีค่ะ ในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงฉัตรขอเชื้อเชิญชาวลัคนาราศีมีนทำบุญเสริมดวงบูชาดาวอังคารซึ่งดูแลในเรื่องของการเงินและดูแลเรื่องความสำเร็จของท่านนะคะการทำบุญเสริมดวงบูชาดาวอังคารทำได้ง่ายๆค่ะฉัตรมี3วิธีให้ท่านได้เลือกพิจารณานะคะหรือเมื่อฟังทั้งหมดแล้วท่านอาจจะโอ้ก็ทำทั้ง3วิธีไปด้วยกันเลยก็ได้นะคะวิธีที่1ค่ะทำบุญด้วยการสวดมนต์ค่ะท่านก็สวดมนต์ทุกวันอังคารนะคะมีเคล็ดลับในการสวดมนต์ค่ะนั่นก็คือให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ค่ะเพราะว่าเป็นทิศที่เทวดาพระอังคารท่านประจำอยู่นะคะท่านสามารถสวดมนต์บทที่ท่านคุ้นเคยหรือว่าอาจจะสวดมนต์บทที่บูชาดาวอังคารโดยตรงนะคะหรือว่าจะสวดมนต์บทมงคลจักรวาลน้อยค่ะบทนี้เป็นบทที่อาจารย์พัฒนาชอบมากบอกว่าเป็นบทที่ดีงามมากแล้วก็ครอบคลุมทุกอย่างนะคะ วิธีที่2นะคะทำบุญด้วยเงินด้วยปัจจัยค่ะดาวอังคารมีกำลัง8ท่านก็ใช้เลข8นี้เป็นตัวหลักนะคะจะทำบุญจะบริจาค8บาท80บาท800บาทก็แล้วแต่ความสะดวกของท่านค่ะ และวิธีที่3ค่ะทำบุญด้วยสิ่งของ ดาวอังคารเป็นตัวแทนของของมีคม เป็นตัวแทนของโลหะนะคะ ดังนั้นท่านสามารถถวายกรรไกรตัดเล็บให้กับพระภิกษุสงฆ์ได้ค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีมีนได้เสริมบุญได้มีบุญกุศลยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สุดท้ายนี้หากชาวลัคนาราศีมีนสนใจเรียนวิชาโหราศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นขั้นพื้นฐานหรือว่าขั้นพยากรณ์สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ และฉัตรขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมีนและครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย รุ่งเรือง รุ่งโรจน์ทุกท่านค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ